สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนนะคะ พศ 2567 กับวันสงกรานต์นะคะทุกคน กับการวางแผนการเทรดกราฟทองนะคะ เพื่อทำการเทรดในวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 15 เมษายนนั่นเองค่ะนะเทศกาลสงกรานต์เมืองไทยก็จริงแต่ว่าตลาดโลกไม่ปิดนะคะ ยังเปิดปกติค่ะสำหรับนะคะกราฟทองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จบเป็นแท่งแดงค่ะ และโค้ชแพมนะอย่างที่บอกไปว่ากราฟทองวันศุกร์แน่นอนผันผวนแน่นอน และแล้วก็เป็นเช่นนั้นค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นไป 5,600 จุดค่ะ แล้วก็เทดิ่งมานะคะ 9,700 จุด คือสุดยอดมากเลยไปกลับนี่ต้องบอกว่า 16,000 เลยนะคะ ทุกคนสุดยอดมากเลยจริงกับกราฟทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะเทรดแผนไหนยังไง ไปดูตั้งแต่ time frame week ค่ะ time frame week นั้นมีการถอดไส้อย่างรุนแรงต้องบอกว่ามีแรง sell มากนะคะ ปริมาณของแท่งเทียนแท่งนี้มีปริมาณแรง sell ถึงเกือบ 80%แสดงว่ากราฟทองเริ่มมีแรง sell เข้ามาแล้วค่ะพรุ่งนี้ถามว่าเทรดอะไรโค้ชแพมต้องบอกว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันก่อนนะคะต้องดูว่าพรุ่งนี้ gap จบอะไรซึ่งโบรกเกอร์ Exness ค่ะนะคะจะมี gap จบนะคะในเวลา 7 โมงนะถ้า gap จบแดงแน่นอนเราต้องเล่นฝั่ง sell ค่ะแต่ถ้า gap จบเขียวนะอันนั้นก็ต้องไปดูก่อนว่าจะ sell ได้จุดไหนยังไงเพราะว่าถือว่าเบรกได้ที่ราคาแนวรับนะคะไปดูที่ time frame H4 ค่ะ time frame H4 ก็ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มของแนวรับตรงนี้นะคะนี่คือแนวรับของชุด time frame H4 นะคะทั้งหมดเลยแต่ประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าแน่นอนถ้าเลือกยังเลือกเทรนขึ้นอยู่ก็อาจจะมีโอกาสดันราคาโยกขึ้นไปได้นะแต่ถ้ากลับเทรนก็จะลงนะคะดังนั้นสำหรับพรุ่งนี้ ตรงนี้ก็แพมมองว่ากราฟทองนี่คือแนวรับนะคะแล้วก็เป็นการนะคะดิ่งราคาลงมาอาจจะมีการพักตัวนะคะเทรดเดอร์ตรงนี้เลยแนวรับนะพักตัวแล้วก็กรณี sell ต้องไปดูว่าราคานี้จะกลับขึ้นไปได้หรือไม่และถ้ากลับขึ้นไปนะคะแล้วก็ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องลงราคา 2,360 ค่ะแล้วก็ 2,366 กราฟทองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ราคาสูงสุดอยู่ที่ราคา 2,431 ค่ะทุกคนซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกว่าตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านค่ะทั้งหมดตรงนี้นะเป็นแนวต้านแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอีกแนวต้านหนึ่งค่ะอยู่ที่ว่ากราฟทองถ้ากราฟทองเลือก day ที่จะจบเป็นแดงนะคะก็อาจจะมีการดันราคาขึ้นมาโยกมาที่แนวต้านแล้วถ้าขึ้นไม่ได้ปุ๊บก็มีโอกาสกดราคาลงนะคะในส่วนของแนวต้านด้านบนก็แพมให้ชุดราคาอยู่โซนนี้แน่นอนถ้ามาโซนบนถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะกดราคา ตรงนี้นะคะและแน่นอนโซนบนสุดค่ะก็แพมมองว่าถ้ากราฟทองไม่มีแรงขึ้นแล้วนะคะอาจจะมีการกลับตัวนะอาจจะเป็นลักษณะ pattern คุณสามารถเปิดดูได้ในเล่มสีม่วงหรือว่าเล่มสีน้ำเงินนะคะคัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านกับคัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้านนะคะสำหรับใครที่ซื้อหนังสือโค้ชไปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยมันจะมี pattern หนึ่งค่ะที่เป็นหน้าตาประมาณนี้นะเทรดเดอร์นะคะสามารถนะคะเข้าไปดูได้เลยนี่คือแผนการเทรดที่โค้ชแพมนะพา VIP นะปิดบวกนะคะในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมา บินไป 3,000 จุดนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากได้จุดเข้าทำกำไรนะคะชัดเจนอย่างโค้ชแพมแล้วก็ทีมงานแล้วก็นะคะลูกศิษย์ของโค้ชแพมนะสามารถนะคะเข้ากลุ่มไลน์เรียนได้ค่ะนะลักษณะ pattern ของการกลับตัวนะคะเทรดเดอร์มันจะมี pattern หนึ่งที่หน้าตาประมาณนี้ค่ะแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะคะขึ้น high สูงสุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขึ้น high สูงสุดค่ะแล้วก็ย่อลงมานะแล้วก็ถ้าขึ้นยืนเหนือไม่ได้ค่ะจะมีรูปแบบหนึ่งนะคะหรือว่า head and shoulder นั่นเองค่ะเป็น pattern หนึ่งนะในเล่มสีม่วงหรือว่าเล่มสีน้ำเงินนะคัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านราคา 1,900 บาทคุณสามารถ CF ได้และคัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้านราคา 1,290 บาทนะคะสามารถ CF ได้นะคะหนังสือนะตรงนี้แหละราคาที่ก็แบบพูดถึงถ้าขึ้นไม่ได้ตรงนี้จะเป็นรูปแบบการลงตรงนี้จะเป็นจุด sell นะคะโอเคแต่ถ้าขึ้นได้ก็จะมีโอกาสราคาขึ้นดังนั้นแผนพวกนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้เช่น2จุดนี้แหละอยู่ที่ว่านะคะเป็น pattern แน่นอนสร้าง high สร้างตัวราคาที่สูงและสุดท้ายขึ้นไม่ได้กดไหลซ้ายลงปุ๊บก็จะมีโอกาสกดราคาลงมาที่นี่นะคะถ้าพรุ่งนี้เช้านะคะดันราคาขึ้นไปแล้วอย่างที่บอกถ้าไม่ยืนเหนือ 2,366 หรือว่า 2,360 ตรงนี้ค่ะจะกดราคาลงมานะโอเคนะคะก็เดี๋ยวรอให้กราฟชัดเจนก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่า gap 7 โมงจบอะไรแน่นอนถ้ากราฟมีแรง sell นะอาจจะกดราคาลงมาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าพักตัวไหมราคา 2,319 20 เนี่ยพักตัวไหมแน่นอนถ้าพักตัวก็อาจจะโยกขึ้นไปใหม่ดังนั้นต้องดูดีๆนะคะพรุ่งนี้วันจันทร์ด้วยเทรดด้วยความระมัดระวังนะคะวันจันทร์เปิดตลาดมาเอาเป็นว่าก็แพมแนะนำว่าก็เทรดนะตามระบบการเทรดสำหรับ VIP นะตามระบบการเทรดเราเท่านั้นนะโค้ชแพมก็จะมีการวิเคราะห์กราฟในส่วนของให้กับ VIP อีกครั้งหนึ่งในพรุ่งนี้นะคะก็นี่คือแผนคร่าวๆนะสำหรับการวางแผนการเทรดในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2567 นะคะลืมบอกไปค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจเรียนกับโค้ชแพมโพลโรจน์แม่บ้านเทรด Forex นะคะในวันที่นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์ 13 ถึง 15 มีลดโปรโมชั่นคอร์ส 10% ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์คอร์สเรียนเจอตัวคอร์สเรียน private คอร์สเรียนตลอดชีพทุกคนลด 10% ทุกคอร์สเลยห้ามพลาดนะคะนะราคาลด 10% ไม่ได้มีบ่อยนะคะทุกคนนะคะก็สำหรับใครที่สนใจที่ลงคอร์สเรียนจริงจังเรียนเพื่อให้ตัวเองมีความรู้แล้วเอาวิชานี้ไปทำเงินได้ตลอดชีพแน่นอนกับระบบการเทรดที่มหัศจรรย์นะทำเงินได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตลอดชีพของคุณเลยค่ะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะสำหรับใครที่สนใจหนังสือหรือว่านะคอร์สเรียนสามารถทักได้ที่ ID Line โค้ชฐนโรจน์ thanaroj2567 ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะกับราคาคอร์สและก็ราคาหนังสือทุกๆเล่มค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจที่มาติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่องทาง TikTok และก็ช่องทาง YouTube นะผู้ติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ตอนนี้ก็จะ 90,000 ท่านแล้ว YouTube ก็ 30,000 แล้วก็ TikTok ก็จะไป 40,000 ท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยรวมๆแล้วก็จะแสนนะผู้ติดตามแสน 200,000นะคะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ